เรื่อง 112 วันนี้คุณอิงออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกแขกได้อีกหรือเปล่าบอกว่า คุณพ่อไม่ได้กังวลในเรื่องนี้มากใช้คำนี้ เพราะคดีนี้เกิดขึ้นตอนที่มีปฏิวัติรัฐประหารยิ่งลักษณ์ซึ่งอัยการสูงสุดในขณะนั้นถูกแต่งตั้งโดยคสช.แล้วก็บอกว่าขึ้นศาลก็ดีเหมือนกันอันนี้คือคุณทักษิณพูดนะคะขึ้นศาลก็ดีเหมือนกันเพราะจะได้พูดข้อเท็จจริงได้ และอีกหนึ่งท่อนนะคะถามว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือเปล่าคุณอิงบอกว่าคดีนี้ถูกฟ้องตอนปฏิวัติเสร็จใหม่ๆและย้ำว่าอัยการสูงสุดแต่งตั้งโดยคสช.ฉะนั้นก็พิจารณาเอาเอง นี่ไม่รู้ว่าจะเหมือนตอนที่บอกว่าดูหน้าดิฉันไว้นะคะว่าคงจะไม่จับมือกับผู้ที่เคยรัฐประหารมาก่อน <laughs> ไม่รู้จะเป็นโมเมนต์นั้นหรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆก็ตอบสื่อแบบนี้
วันนี้ที่มาพูดกันอีกเนี่ย ดูเสมือนหนึ่งว่า ต่อมประชาธิปไตยกำลังทำงานกันอีกรอบ จำไม่ได้เลย วันที่ 22 สิงหาคมปี 66 ทันทีที่นายกทักษิณลงเครื่อง ที่สนามบินดอนเมือง และเนี่ยนะครับ การต้อนรับนั้นเนี่ยถ้าปกติถ้าเป็นบุคคลอื่น เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องควบคุมตัว และจะต้องขึ้นรถตำรวจ ถ้ามันไม่มีเงื่อนไขข้อตกลงพิเศษใดๆ เอา VIP มาจากไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเอาตัวไปที่ศาลฎีกา ในสภาเนี่ยครับบรรดาวุฒิสภาและบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้รับสัญญาณว่าให้โหวตเลือกเศรษฐาทวีสิน ทั้งที่ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3ปเนี่ย นะครับเศรษฐาทวีสินพูดให้สื่อมวลชนบันทึก ว่าไม่จับมือนะครับกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ก่อนหน้านี้จะไม่มีวันร่วมมือกับคณะรัฐประหาร โดยเด็ดขาดคุณอุ๊งอิ๊งก็ให้ดูหน้าดิฉันเอาไว้ นะครับก็ได้เห็นหน้าอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อะไรก็ตามที่คิดว่าจะได้เนี่ย พอเกิดเหตุการณ์เนี่ย มันจะมาพูดเรื่องประชาธิปไตยกันได้อยู่152 สวที่มาโหวตให้เศรษฐาทวีสินเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ไม่รู้เลยครับว่าวุฒิสภานะ มาจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรัฐประหาร คุณอุ๊งอิ๊งไม่รู้ว่า วันที่นายกทักษิณกลับมาก็วันที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายก คุณวิษณุเครืองามเป็นรองนายกรักษาการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จำไม่ได้ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติมีแคนดิเดตนายกชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งก็เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร และถ้าบอกว่าคณะรัฐประหารแต่งตั้งอัยการสูงสุด คนที่แต่งตั้งก็คือพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ และนี่นะครับ และในส่วนเสียงของพลเอกประยุทธ์152เสียงรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรซึ่งอยู่ในคสช.นั้น ทำไมเวลาส่วนที่รับได้ แล้วเวลาส่วนวันนี้เนี่ย ต่อมประชาธิปไตยเกิดทำงานขึ้นมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นผมเองก็ด้วยความรู้สึกดีๆกันนะ แต่มีความเห็นว่าถ้า วันที่ 22 สิงหาคมปี 66 ไม่ไปสมคบสยบยอม และก็ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา ที่ให้ไว้กับประชาชนในการหาเสียงเลือกตั้ง ที่ยืนยันว่าจะไม่จับมือกับ นะครับทั้งรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ และคนที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารทั้งปวง วันนี้ที่สัมภาษณ์จะเป็นเรื่องที่น่าฟังมาก
อืม
เป็นเรื่องที่ฝ่ายประชาธิปไตย ที่หยิบยกมากล่าวอ้างซึ่งวันนี้เละเทะไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การกระทำนะครับของฝากฝังตัวเอง มันมาทำลายตัวเอง วันนี้จะอธิบายอะไร ส่วนที่ได้เนี่ยนะครับ ได้ กลับบ้านแบบเท่ๆไม่ต้องติดคุกสักวัน วันนั้นไม่ได้ถามว่าใครเป็นนายกอะ ใครเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ
อืม
ในนะครับ ในการลดโทษให้อดีตนายกทักษิณ
ค่ะ
ใครเป็นผู้ถวายความเห็นประกอบพระบรมราชวินิจฉัย กับฎีกาที่ขอพระราชทานอภัยโทษ
อืม
เฉพาะราย และไม่รู้สึกที่วิษณุเครืองาม ที่นายกทักษิณเคยชี้หน้าว่าเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจ
ค่ะ
และก็บอกว่ารู้สึกผิดพลาด
ไร้ยางอาย
นะครับรู้สึกผิดพลาดที่ตั้งมาเป็นรองนายก
อืม
เศรษฐาทวีสินนี่บอกว่าร้ายยางอาย ภูมิธรรมก็บอกว่าร้ายยางอาย นะครับคนสำคัญก็บอกว่าอัปยศ นะครับ น่ารังเกียจที่สุดแต่เวลามาบอกแมวสีไหนก็ได้ แมวสีไหนก็ได้ เป็นเรื่องความไม่ใช่เรื่องคนก็คือแท็กกันไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ในกรณีเรื่อง112จะบอกว่าดิวหรือไม่ดิวนู่นนี่นั่นอย่างไรก็พูดกันไปเถอะ เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าการไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ ในเรื่องคดี112เนี่ย นะครับ ซึ่งถ้าอัยการสูงสุด ถูกแต่งตั้งโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะคสช.เนี่ย แล้วลองเทียบเคียงว่า คนที่รับสนองพระบรมราชโองการในพระราชกฤษฎีกาลดโทษก็ชื่อพลเอกประยุทธ์ ก็กลับมาในวันที่พลเอกประยุทธ์ และสวที่แต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ ก็มายกมือให้กับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้การที่ไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ย ไอ้นั่นคือความยุติธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อะไรก็ตาม ที่มันขัดต่อหลักแห่งความเป็นจริงทั้งปวงนั้น เพราะในส่วนที่ได้อยู่แล้ว นะครับผมก็วาดหวังกันว่า ก็วันที่18ให้มา
คุณจตุพรคิดว่าจะมีโอกาสที่จะเลื่อนอีกไหมคะ โดยอาจจะมีใบรับรองแพทย์มาอีกว่าป่วยอีก
คืออะไรก็เกิดขึ้นมาได้ กับคนที่ไม่ ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวที่ผ่านมาเนี่ย เพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์เนี่ย
อืม
นะครับกับคนที่ไม่รักษาคำพูด
อืม
กับคนที่ไม่เคารพต่อกระบวนการยุติธรรม หรือแม้กระทั่งพระบรมราชโองการนั้น และในท่ามกลางเนี่ยนะครับแวดล้อมที่ร่วมกันในการระบาดสัตว์นั้น
อืม
เราจะวิเคราะห์คนเหล่านี้ถูกต้องได้ยังไง
อืม
มันยากยิ่งกว่าเอา มากอกสามตะกร้าป้าก็ไม่ถูกอ่ะ
แต่การเลื่อนหรือไม่เลื่อนเนี่ยมันสะท้อนได้ถึงอะไรบ้างอะคะ
คือความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ความมั่นใจ
อ่า
ความจริงมนุษย์เนี่ยพื้นฐานมาก ผมนี่ก็ เรื่องแทคติกการสู้คดีความเนี่ย ผมในวันคดีที่มากที่สุด40คดีมันก็สู้กัน นะครับทุกรูปแบบ นะครับที่กฎหมายพึงจะอนุญาต แต่อย่างไรก็ตาม การเป็นผู้นำนั้นเนี่ย มันต้องมีแบบอย่าง และความเป็นจริงนั้นในคดี112ก็ไม่ได้เป็นครั้งแรก นะครับแต่ได้รับโอกาสที่แตกต่างกันไป ความจริงก็นับกันเป็น10ที่เขาไล่กันมานะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่วิตกกังวลก็คือว่า มันมีเรื่องลักษณะทำนองเดียวนี้ มันมาหลายครั้ง
ค่ะ
และที่สำคัญคือมีพฤติการหลบหนีไง
อ่า
เพราะว่าหลักการทั่วไปเรื่องสิทธิการประกันตัวนั้น นะครับใครก็คิดว่าควรจะต้องเป็นหลักอันนี้กันอยู่ นะครับว่า ผู้ต้องหาเนี่ยมีสิทธิได้รับการประกันตัวไม่มีใครเถียง
อืม
นะครับว่าหลักนี้ควรที่จะใช้และควรจะปฏิบัติกันทุกคน
อืม
นะครับเช่นเดียวกับการรักษาการดูแล นะครับระหว่างอดีตนายกทักษิณกับบุ้ง เนติพรเนี่ย
ค่ะ
ก็ควรจะได้รับอย่างเสมอภาคและมันเสมอภาคไหมนั่น เห็นไหมว่าวันนั้นมีความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าล่ะ
อืม
วันนั้นที่นะครับกรณีที่บุ้งตายเนี่ย นั่นขนาดพ่อเป็นผู้พิพากษา
ค่ะ
เขาก็ยังปฏิบัติตามกฎหมายนี่พ่อก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะครับ ภาพข่าววันที่17พฤษภาคมปี35เนี่ยนะครับ สื่อมวลชนยังรายงานว่าเขาถูกยิงตายนะพ่อเขาเนี่ย นะครับแต่ว่าก็รอดตายไปรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
อ๋อ
นะครับหลังจากนั้นก็ได้มาสอบเป็นผู้พิพากษา เขาก็ไม่ได้ใช้ นะครับตำแหน่งแห่งหน
อืม
นะครับกับลูกเขา เพราะฉะนั้นหลักที่สำคัญที่สุด
อืม
วันนี้ก็คือว่า ไอ้ส่วนที่ได้ไม่มีความรู้สึก ไอ้ส่วนที่มันนะครับคิดว่าตัวเองจะต้องเสียนะมีความรู้สึก
อืม
แต่ว่าทั้งหมดมันแลกกับกระบวนการยุติธรรมความศักดิ์สิทธิ์ของพระบรมราชโองการนี่มันเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
ผมไม่ทราบเนี่ยนะครับว่า ไอ้บรรดาที่ดิวเนี่ยนะครับ ใครจะยืนยันว่าดิวไม่ดิวอะไรก็แล้วแต่เถอะ ลองไปถามเจ้าตัวเขาดีกว่า
อืม
ว่าเนี่ยครับที่ลังกาวีคุยเรื่องอะไรกันเอาไว้ และระหว่างทางนี่ตกลงกันเอาไว้ นะครับผมก็เชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้ดิวกับเขาหรอกเพราะคนที่ดิวก็ไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊ง นะครับ
อืมคุณอุ๊งอิ๊งถึงได้ออกมาปฏิเสธชัดเจนเลยว่าไม่มีดีลอะไรทั้งนั้น
ก็ไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งไง นะ ครับใครก็มาคิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะไปดิวล่ะ
เออ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มั่นใจหรือเปล่าล่ะ จากนี้นะครับ22สิงหาคมปี66จนกระทั่งบัดนี้เนี่ย ที่คิดว่าทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ความจริงก็ควรจะรู้ตั้งแต่ต้น ว่าไม่เบ็ดเสร็จ ใครยอมให้ใครกลับ ใครบอกเนี่ยนะครับว่าขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลาน และบอกว่าผมแก่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มีเหตุอะไรที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนั้นตอนนี้เป็นองคมนตรีเนี่ยนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งพูดในขณะนั้นสว152เสียงเขาพิศวาสอะไร ถ้าไม่มีข้อตกลงที่เรียกว่าดีลกันนั้น หรือแม้กระทั่งพรรคที่ชี้หน้าแสดงความรังเกียจ
อืม
ไปจับมือกับเขาร่วมมือกับเขาเนี่ย ยอมหักกับประชาชน
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าไม่มีข้อตกลงอันนั้น นะครับ
ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ดังนั้นเนี่ยนะครับที่เรื่องนี้เพราะว่าคู่ที่ดิวเขาก็รู้ดี ว่าเนี่ยนะครับ การดิวนี้ไม่ใช่ว่าโซ่ขาด นะครับเหมือนคนเล่นว่าวขาดนะครับมันก็ไปเนี่ยนะครับมันก็ลมพัดไปตามที่ก็หมายความว่า ถ้าเป็นสำนวนโบราณเขาบอกว่าหายทั้งโซ่หายทั้งลิงอ่ะ
อืม
ลิงหายไม่พอโซ่หาย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆถ้าเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะ กำหนดได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเห็นคดีความ ว่านะครับว่าจะต้องมาการันตีเหมือนกันมิฉะนั้นจะไปวางวันที่10
อืม
เมษายนเพราะข้อตกลงเดิมจะไปตอนสิ้นเดือนมีนา แล้วก็มีการแล้วก็งบประมาณก็ไม่ได้ใช้นะ งบประมาณก็ไม่ได้ใช้กว่าจะใช้นี่ พฤษภาก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่มีข้อตกลงการเมืองมันไม่ยอมแบบนี้หรอก ใครมันหน้าโง่เนี่ยนะครับเรานั่งในสภาเนี่ยก็รู้อยู่ เพราะฉะนั้นพอมาวันนี้เนี่ยนะครับเมื่อมันเกินดีลในส่วนที่ได้ก็เอา ส่วนที่เสียก็ จะไม่คืน เห็นไหม ปัญหามันจึงเกิดก็มีอยู่เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็คือความไม่ไว้ใจไง
อืม
จริงอยู่นะครับในคดีความเนี่ย นะครับซึ่ง ผมก็เชื่อว่าไม่มั่นใจ และที่สำคัญที่สุดนี่นะครับเจ้าตัวนี่ย่อมรู้แก่ใจ นะครับมีหรือไม่มี ก็ถ้าอย่างนั้น นะครับวันที่18นะครับเศรษฐายังอยู่ต่อเถอะ นะครับและวันที่18ก็ขอให้ไปตามนัดก็แล้วกัน
เพราะว่าถ้าเอาอย่างที่คุณอิงบอกว่า ไม่ได้กังวลอะไรเนี่ยวันนั้นก็ต้องไปถูกไหมคะอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมนี่เห็นใจคุณอุ๊งอิ๊งว่านะ ที่ต้องรับภาระในการพูดในแต่ละเรื่อง
ค่ะ
นะครับและที่ผ่านมาผลลัพธ์ในแต่ละเรื่องเนี่ย ทำให้เธอที่เคยได้รับความนิยม สูงลำดับต้นๆเนี่ย ควบคู่กับพิธาเนี่ย
อืม
แต่วันนี้ความนิยมมันหายไปมาก นะครับมากมากถามว่ามาจากอะไร ก็มาจากคำพูดนั่นแหละ
ค่ะ
คำพูดเนี่ยนะครับ มันทำให้คนดีก็ได้ทำลายคนก็ได้ นะครับแม้กระทั่งว่านะครับคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ แล้วเนี่ยนะครับโดยสปีดที่ประชุมพรรคบอกว่าตัดสินใจได้ถูกต้องที่มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่ต้องรอ8
อืม
เดือนลืมไปว่าเหตุเพราะการตระบัดสัตย์ และก็คะแนนจากคณะยึดอำนาจเขามายกมือให้ แล้วจนกระทั่งวันนี้เนี่ยก็มาพูดว่า เป็นเพราะ อัยการสูงสุดได้แต่งตั้งจากคณะรัฐประหารและเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากหลังรัฐประหารและวันที่22พฤษภาคม57
อืม ค่ะ
21 22ลองไปดูคนที่อักษะมันหายไปได้ยังไง เห็นไหมว่าก็ทุกใดให้ท่านทุกนั้นถึงตัวเสมอ
อืม ค่ะ
วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน นะครับ ถ้าเราดูการเมืองถัดจากนี้ไป แม้ว่าจะไปนิมนต์ วิษณุเครืองามมาเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ยังอยู่สบายดีหรือเปล่า เพราะนี่นะครับ
อืม
ดูเหมือนง่ายนะ มันง่ายสำหรับบางคน เห็นไหมเข้ามาไม่ติดคุกสักวัน ก็ดูง่ายสำหรับบางคน แต่ว่าคดีที่กำลังโดนเนี่ย บางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็ผ่านมา แต่ว่าเป็นเพราะอะไรครับมันมีความสลับซับซ้อน และเนี่ยนะครับฝ่ายที่เขาเองที่เกี่ยวข้องกับการดิวนะครับซึ่งไม่ใช่บุคคลเท่าที่เห็น ต่างก็มีความอึดอัด ชักจะรำคาญขั้นสูงสุดกันแล้ว และก็เริ่มเสนอมาตรการแรงๆนะครับและก็คำรามว่าใครอย่ามาขวางนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเสียงแบบนี้ ก็ผมยังได้ยินนะ แล้วทางนี้จะไม่ได้ยินนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆนั้นเนี่ยนะครับในวันที่18ปัญหาว่า ประทานโทษในวันที่29ที่ผ่านมาเนี่ย ท่านได้ยินอะไรหรือเปล่าล่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีความลับอะไรหรอกแต่ว่าสิ่งที่สำคัญ คือความไม่มั่นใจไง เพราะเนี่ยนะครับทุกอย่างมันเป็นสิ่งพิเศษมาทั้งนั้น
อืม อือฮึ
มันผิดปกติอยู่อย่าง นะครับอยู่แบบไม่ตรงไปตรงมานะครับแบบไม่ทำนองคลองธรรม
ค่ะ
แล้ว ก็เวลาส่วนที่ตัวเองได้ก็ไม่ได้ทำนองคลองธรรม ไม่ได้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ไม่ได้เป็นไปตามพระบรมราชโองการ แต่พอเรื่องที่ข้างหน้าเนี่ย จะหาทำนองคลองธรรม
อือฮึ
เห็นไหมความไม่มั่นใจของมนุษย์มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะรู้ว่าตัวเองได้มาเพราะอะไร
ค่ะ
และระหว่างทางเนี่ยนะครับ ตัวเองเนี่ยครับไปตกลงกันเรื่องอะไร และเนี่ยนะครับไปบิดไปหักกันเรื่องอะไร แต่ว่าณขณะนี้สถานการณ์มันก็งวดเข้ามาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
คือวิษณุเครืองามเนี่ย ถ้าเขาอยู่กับทักษิณใช่ไหมเขาก็โดดออกมาก่อน
อืม
แต่เขาอยู่กับประยุทธ์ เห็นไหมอยู่คนถือปืนปลอดภัยไหม
ค่ะ
ก็เขาอยู่กันถึงวันสุดท้ายได้
อือฮึ
จนกระทั่งวันร่ำลา เห็นไหมแล้วก็
อืม
bye bye
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าคิดว่า วิษณุเขาจะไปต่อถ้าเขาอยู่กับประยุทธ์ใช่ เขาอยู่กับทักษิณไม่ใหญ่กว่าอยู่กับเศรษฐา เขายังโดดออกจากเรือเลย
อืม อืม
แล้วไม่หันหลังกลับด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ภาพที่ปรากฏ ไม่ได้มีอะไร นะครับที่เป็นเครื่องหมายว่า ปลอดภัยแล้วถ้าปลอดภัยไม่มีทางตามวิษณุหรอก
อื
นะครับคนที่ไปชวนมันต้องเขินอายไอ้นี่มันหมดสภาพไปชวนเขามาเป็นรองนายก
ม อืม
และเขาไม่เอา เหตุที่ไม่เอาก็บอกเขาไม่ใช่คนตระบัดสัตย์ไม่อายเหรอ
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดขณะนี้ก็คือว่า ผมเชื่อว่าอดีตนายกทักษิณเนี่ย เขาย่อมที่จะรู้ดี นะครับ ถึงนะครับความมั่นคงในตัวเขา กับสถานการณ์ต่างๆสุดท้ายก่อนว่า ใครหลอกใคร ใครหลอกใครก่อน หรือว่าท้ายที่สุดนั้น ที่คิดว่าตัวเองคิดว่าฉลาดกว่าเพื่อน ที่เขาให้โลดแล่น ความเป็นจริงเขามีเชือกผูกขาอยู่ มันเพียงแต่ว่ามันเป็นเอ็น
อืม
นะครับที่มันมีสีโปร่งใส ก็ดูเสมือนหนึ่งว่าขาตัวเองมันไม่ได้ถูกผูกไว้ไปแล้วก็กระชากทีเดียวก็ล้ม นะครับมิฉะนั้นเขาจะกล้ามาเจรจาเขาจะปล่อยให้กลับเข้ามา
อืม
ไอ้พวกนี้รบกันมา20 ปี
ค่ะ
นะครับ ฟาดกันมา20 ปี นะครับแล้วก็ต่อสู้กันมายาวนานบาดเจ็บล้มตายกันทั้งสองฝ่าย ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในการต่อสู้วันหนึ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับมันดีกันเฉยเลยเห็นไหม
อืม
แล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อย แต่อย่างที่บอกว่า ท้ายที่สุดนั้นเนี่ย นะครับอะไรที่ถือว่าลาภมิควรได้เนี่ย มันก็จะจบลงแบบเดิม นะครับจบแบบหลายครั้งที่ผ่านมาที่ผมยกตัวอย่างครั้งเดียวความจริงก็มีหลากหลายเรื่องราว นะครับเพราะฉะนั้น วันที่18นะครับก็แมนๆกันหน่อย
อืม
นะครับก็เดินเข้ามา อย่างสง่างาม
อืม
นะครับเพราะว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ย ความจริงก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหม่ท่านต้องคำพิพากษาถึง12ปีมาแล้ว นะครับจนกระทั่งว่าลดเรียงกันตามลำดับเหลือปีเดียว
ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้เป็นคนใหม่ แต่ว่าสถานการณ์ที่ ถ้าจะต้องติดคุกจริงขึ้นมา ไอ้นี่คือความน่ากังวลเพราะว่า
อืม
ความเชื่อว่าติดคุกสักวัน นะครับที่มีการพูดกันในขณะก่อนที่ออกนอกประเทศรอบแรกไปดูโอลิมปิกฤดูหนาว มีความเชื่อกันว่าติดคุกสักวันก็ตายแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ติดคุกไม่ถึงวัน อย่างไรก็ตามนะครับผมเองก็เห็นว่า วันที่18ก็ยังเป็นวันเวลาของการวัดใจอยู่
อืม
ถ้าเป็นผมผมมานะครับเป็นอดีตนายกทักษิณผมไม่รู้ นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันอยู่ในท่ามกลางศาลาวัดใจ และผมก็เชื่อมาแต่ต้นว่าการดิวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณอุ๊งอิ๊ง นะครับเพราะฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งก็มีสิทธิ์พูดในเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องของวันที่18นะครับก็วัดใจกันวาดหวังกันว่าคือถ้าป่วยก็นั่งรถพยาบาลไป นะครับแล้วก็ถามว่าจะเลื่อนได้ไหม
อืม ค่ะ
คนก็ไม่มีความรู้สึก
อืม
เห็นไหมสมมุติว่าถ้าจะป่วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย คนเขาไม่เชื่อกันแล้ว
เป็นแบบนี้ได้ไหมคะว่าวันที่18เนี่ย คุณทักษิณต้องมั่นใจ อะไรบางอย่าง
อ๋อถ้าไม่มั่นใจก็วันที่29มาแล้ว คือเดี๋ยวนี้คนเป็นโควิดเนี่ย คนเป็นโควิดเนี่ยนะ สบายมากเลยก็เหมือนไข้หวัดธรรมดามากเลยนะ
อ๋อ
คนที่เป็นโควิดระยะหลังๆเนี่ยนะครับเป็นครั้งที่2ครั้งที่3มาเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าตกใจ
อืม
เพียงแต่ว่า เรื่องราวเนี่ยนะครับในแวดวงความลับมันมีในโลกไง นะครับใครก็ได้ยินว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร
อืม
เพราะว่า คนเราเนี่ยนะครับ ความที่มันไฟเขียวที่มันดังกระหึ่มอยู่ตลอดเวลา หนึ่งต้องมนุษย์เราก็ต้องเชื่อกันก่อนสมมุติ ว่าจะต้องไม่สั่งฟ้อง แต่ทำไมเนี่ยนะครับในแวดวงในช่วงโค้งท้ายเนี่ยนะครับต่างก็ได้ยินว่า สั่งฟ้อง นะครับและท้ายที่สุดก็เป็นอย่างนั้น ส่วนเรื่องว่า นะครับ ว่าอัยการ จะคัดค้านการประกันตัวหรือไม่คัดค้านเนี่ย
อืม
ไม่มีใครทราบ แต่หลักจิตวิทยาเนี่ยนะครับ ในการที่เครื่องมือรับการสื่อสาร
อืม
นะครับ ในสถานการณ์ที่เขาต้องการให้ได้ยินข่าวร้าย และต้องการให้เลี้ยว ก็จะต้องเลี้ยวตามนั้น ซึ่งก็ถ้าเป็นเรานะครับเราก็จะคิดอีกแบบ แต่ว่า เป็นอดีตนายกทักษิณเนี่ย เขาก็ต้องคิดตามวิธีทางของเขา แต่ว่าถ้านะครับคนเราถ้า มีพื้นฐาน ของความเป็นผู้นำเนี่ย มันต้องมีความกล้ารับผิดชอบ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ท่านก็รู้เต็มอกอยู่แล้ว ว่า ถ้าเกิดผิดพลาด กลับเข้าสู่เรือนจำอีกครั้งหนึ่ง โอกาสว่าจะเข้าไปโรงพยาบาลตำรวจโดยฉับพลันนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายอีกต่อไป แม้ว่าสามารถทำได้นะ รัฐบาลนี้ก็ยังอยู่ แต่ว่ากระแสเสียงมันจะอื้ออึงของสังคม และก็ต้องรู้ว่า นายกยิ่งลักษณ์ก็จะเพิ่มความยาก ในการกลับประเทศไทย มากตามลำดับ นะครับยกเว้นว่าตัดสินใจเดินเข้าสู่เรือนจำไม่ได้ว่าแต่ว่าเมื่อท่านเลือกวิถีทางเหล่านี้ท่านไม่มีวันจะเลือกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ22สิงหาคม ปี66จนกระทั่งบัดนี้ มันไม่เหมือนเดิม และมันเปลี่ยนไปมาก และก็เสียงคำรามเนี่ยนะครับ ว่า ไม่อยากจะฟัง ไม่อยากจะดิวอะไรกันแล้ว จัดการให้มันจบๆกันไป นะครับเสียงเหล่านี้ก็ ดังทวีคูณแล้วก็ไม่ได้มีการวิตกอะไร ในทางการเมืองในทางอำนาจเนี่ย มันมีภาพเชิงซ้อนกันทั้งนั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าณวันนี้แต่ละอย่างมันไม่ง่าย นะครับยกเว้นว่าคนจริงที่ผมได้ยินมานะครับในช่วงนี้ หรือแม้กระทั่งวันนี้ก็ตาม นะครับในทางการข่าวกันมา คือผมไม่เห็นด้วยกับดิวนรกนี่มาตั้งแต่ต้น ไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรเขาทั้งนั้น แต่เห็นว่าบ้านเมืองมันเสียหาย อย่างน้อยเรื่องกระบวนการยุติธรรมและพรมราชโองการและก็ปล่อยไว้เศรษฐกิจความมั่นคงสังคมนะครับและก็แผ่นดินก็จะพินาศย่อยยับต่อไป เพราะฉะนั้นก็เห็นกันว่าเนี่ยนะครับเราจะปล่อยบ้านเมืองอยู่ในสภาพแบบนี้เอาไว้ไม่ได้ เพียงแต่ว่า18ก็เป็นศาลาวัดใจ
อืม
นะครับถ้ากล้าพอแมนพอก็ ให้มาอัยการแล้วก็ส่งตัวไปศาล แล้วก็ไปวัดกันว่า
ค่ะ
จะได้รับการประกันตัวหรือไม่
อืม
เพราะว่าคำรามกันเยอะแล้วคนที่มีความรู้สึกว่ามันเจ็บปวดกับสิ่งที่ปรากฏ ว่าใครก็อย่ามาขวาง นะครับวาดหวังว่าเสียงนี้คงจะได้ยิน นะครับไปถึงบรรดาท่านท่านทั้งหลาย นะครับว่ามันมีเสียงกันแบบนี้แล้ว นะครับส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อยังไง
อืม
นะครับท่านก็มีหูเนี่ย นะครับผมก็มีหู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในทางการเมืองนั้นเนี่ยเราต้องการให้แก้ไขตามวิถีทาง ที่มันถูกต้องและดีงาม